แต่เซียวหยางไม่กลัว มองไปทั่วทวีปเทียนเซียว ตอนนี้มีเพียงสามคน ที่มีพลังเหนือกว่ากฎ และสามคนนี้ล้วนเป็นคนที่เซียวหยางรู้จัก ในนั้นสองคนคือโยและผู้อาวุโสหมิง คนสุดท้าย คือผู้แข็งแกร่งที่เก่าแก่ที่สุดในทวีปเทียนเซียว ตอนนี้ไม่รู้ว่าซ่อนตัวอยู่ที่ไหน เก็บผลึกรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนกลับเข้าไปในพื้นที่เก็บของ เซียวหยางหันกลับมา ในขณะนั้นข้างหลัง ตงฟางไปเทียนและผู้อาวุโสของตระกูลตงฟาง ตกตะลึง ตงฟางไปเทียนตื่นเต้นจนพูดไม่ออก รีบวิ่งมาที่หน้าเซียวหยางแล้วชื่นชมว่าคุณชาย ท่านสุดยอดมาก หลินห้าวคนนั้นเห็นท่านก็วิ่งหนี เหมือนเห็นศัตรูคู่อาฆาต ตงฟางไปเทียน ไม่สามารถบรรยายความรู้สึกในใจของตัวเองได้ ใครจะรู้ว่าช่วงนี้เขาลำบากแค่ไหน ซ่อนตัวอยู่ในตระกูลตงฟาง ไม่กล้าออกไป เซียวหยางยิ้มศัตรูคู่อาฆาต พูดอย่างนี้ก็ถูก เพราะหลินห้าวคนนั้นตายในมือตัวเอง พูดแบบนี้ก็ดูเหมือนจะถูกต้อง ก็เป็นศัตรูคู่อาฆาตนั่นแหละคุณชาย จางรั่วซีก็เป็นบุตรแห่งโชคชะตาด้วยหรือ ตงฟางไปเทียนสงสัยมาก จางรั่วซีคืออัจฉริยะของจักรวรรดิกลางที่หนึ่ง ที่โด่งดังพอๆกับเขา แต่เขาไม่เคยคิดว่าจางรั่วซีเป็นบุตรแห่งโชคชะตา เซียวหยางพยักหน้าแล้วพูดว่าใช่ ก็เป็นบุตรแห่งโชคชะตาคนหนึ่ง ครั้งนี้เจ้าทำได้ดี ข้าบันทึกเกียรติยศให้เจ้ายี่สิบ ศูนย์ศูนย์ศูนย์ คะแนน บนแผ่นศิลาเกียรติมีอะไรที่ชอบ ก็ไปแลกได้แล้ว ตงฟางไปเทียนตื่นเต้นทันที รีบพยักหน้าขอบคุณคุณชาย ลืมเซียวหยางพยักหน้าเบาๆเจ้าไปทำธุระของเจ้าเถอะ ข้าเดินเล่นสักหน่อย คุณชายให้ข้าไปกับท่านไหมตงฟางไปเทียน หน้าตาคาดหวัง เซียวหยางมองเขาแล้วหัวเราะว่าไม่ต้อง เจ้ามีเวลาขนาดนี้ สู้ไปช่วยข้าสืบหาสำนักงานใหญ่ของวังเก้าสังหารอยู่ที่ไหนดีกว่า วังเก้าสังหาร ตงฟางไปเทียนหน้าตาเปลี่ยนไปทันที เข้าใจอะไรบางอย่าง กัดฟันพูดว่าคุณชาย ข้าเข้าใจแล้ว ข้าจะใช้ตระกูลตงฟาง เครือข่ายและพลังทั้งหมดที่สามารถใช้ได้ สืบหาสถานที่ตั้งของสำนักงานใหญ่วังเก้าสังหาร ลืมเซียวหยางพยักหน้าเบาๆก้าวไปข้างหน้า ร่างก็หายไปอย่างไร้ร่องรอย นอกเมืองหลวงที่หนึ่งหลายล้านลี้ ในหุบเขาที่เขียวชอุ่ม ลำธารไหลริน ลับตาคน หลินห้าวซ่อนตัวอยู่ในถ้ำด้วยความหวาดกลัว อกยังคงกระเพื่อม หน้าซีดยังไม่หาย เซียวหยางเข้ามาที่เมืองหลวงที่หนึ่งได้อย่างไร ในความทรงจำหลายชาติของข้า เซียวหยางไม่เคยมา เกิดอะไรขึ้น หลินห้าวหน้าตาบูดบึ้งมาก เขาคิดคำนวณมาอย่างดีแต่ไม่เคยคิดว่าเซียวหยางจะมา ฟังเสียงฟ้าร้องข้างนอก หลินห้าวรู้สึกผิด เขาเข้าใจว่าจางรั่วซีดับสูญแล้ว เพราะเขา พี่รั่วซีข้าขอโทษท่าน หลินห้าวต่อยผนังถ้ำ ไม่ยอมแพ้อย่างยิ่งแผนต้องเลื่อนขึ้นเซียวหยาง นี่ท่านบังคับข้า หลินห้าวสายตาหนักแน่น เกิดใหม่เก้าครั้งเขารู้ว่าอีกไม่นาน ดินแดนศักดิ์สิทธิ์หุ้นตุ้นจะเริ่มสงครามศักดิ์สิทธิ์ ต่อสู้กับทุกกองกำลังในทวีปเทียนเซียว และสิ่งที่เขาต้องทำคือชิงลงมือก่อน ข้าไม่เชื่อว่ารวมพลังทั้งทวีปเทียนเซียว จะสู้กับเซียวหยางคนเดียวไม่ได้ เมืองหลวงที่หนึ่งผู้คนแออัด ผู้คนเบียดเสียด เซียวหยางเดินผ่าน รอบตัวดูเหมือนจะมีเกราะป้องกันที่มองไม่เห็นแยกผู้คนออกไปโดยอัตโนมัติ ก้มหน้าเล็กน้อย เซียวหยางครุ่นคิด หลินห้าวต้องเกิดใหม่มาแล้วมากกว่าหนึ่งครั้ง แต่กลับตั้งใจจะฆ่าตงฟางไปเทียน หลินเหยาหยวนต้องเคยเกิดใหม่มาหลายครั้งแล้ว ตงฟางไปเทียนและคนอื่นๆจะมีความสำเร็จที่ไม่ธรรมดา จนทำให้หลินห้าวอยากจะฆ่าตั้งแต่เนิ่นๆเพื่อตัดไฟแต่ต้นลม พันธมิตรตัวร้ายเป็นเพียงสิ่งที่เซียวหยางทำเล่นๆไม่ได้คาดหวังว่าพวกเขาจะแข็งแกร่งแค่ไหนในอนาคต สมาคมตัวร้ายเป็นเพียงสิ่งที่เซียวหยางยึดมั่นทำ เซียวหยาง เพียงแค่ใช้พวกเขาเป็นเหยื่อล่อบุตรแห่งโชคชะตา แต่การกระทำที่รีบร้อนของหลินห้าว ทำให้เซียวหยางสนใจ เซียวหยางก็เคลื่อนไหว ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆข้าจะ ลงทุนกับพวกเขาสิบสองคนเพิ่มอีกหน่อย บางทีอาจจะทำให้ข้าประหลาดใจอย่างไม่คาดคิด มายังทวีปเทียนเซียวเซียวหยางมีเป้าหมายสองอย่าง เป้าหมายแรกคือฆ่าบุตรแห่งโชคชะตาทั้งหมด รับฆ่าตัวร้าย แลกยายับยั้งกายมาร เป้าหมายที่สองคือรวมทวีปเทียนเซียว เปลี่ยนทวีปเทียนเซียวให้เป็นดินแดนส่วนตัว ยายับยั้งเป็นเพียงการยับยั้ง กายมารย่อมต้องระเบิด ตอนนี้ยิ่งกดดันมาก อนาคตก็จะระเบิดรุนแรงขึ้น ดังนั้น เซียวหยางต้องการที่มั่นของตัวเองกองกำลังของตัวเอง และในกองกำลังนี้ต้องไม่มีคนดี ในอนาคตเซียวหยางจะต้องทำเรื่องฆ่าล้างเมืองทำลายประเทศ คนดีไม่สามารถติดตามเซียวหยางได้ตลอดไป อนาคตเซียงหยางคงต้องทำเรื่องฆ่าคนในเมืองและทำลายอาณาจักร เซียวหยางหยุดเดินทันที เพราะข้างหน้ามีผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่ หญิงสาวมีออร่าสูงส่งสง่างาม สวมผ้าคลุมหน้า คิ้วดั่งภูเขาดวงตาเป็นประกาย สวมชุดกระโปรงยาวสีขาวลากพื้น ยืนนิ่งอยู่กับที่มองเซียวหยาง เมื่อเห็นเซียวหยางเห็นตัวเองหญิงสาวก็โค้งตัวเล็กน้อย ซูชิงเหยาคารวะคุณชาย เซียวหยางขมวดคิ้วเล็กน้อยซูชิงเหยา จักรพรรดินีแห่งจักรวรรดิกลางที่หนึ่ง ท่านหาข้ามีเรื่องอะไร หญิงสาวคนนี้เซียวหยางรู้ ปีศาจอันดับหนึ่งของทวีปเทียนเซียวในช่วงพันปีที่ผ่านมา พันปีก่อนอาศัยร่างกายหญิงสาว นำผู้แข็งแกร่ง ก่อตั้งจักรวรรดิกลางที่หนึ่งอย่างแข็งแกร่ง เมื่อพันปีก่อนด้วยลูกศรเพียงหนึ่งเดียวในร่างหญิงสาว พรสวรรค์สูงส่ง รูปโฉมงดงามยิ่งถูกเรียกว่าเป็นสาวงามอันดับหนึ่งของทวีปเทียนเซียว ในช่วงหมื่นปีที่ผ่านมา ใบหน้าที่อยู่ใต้ผ้าคลุมหน้าของซูจิงเหยา ยิ้มเล็กน้อยแล้วพูดว่าข้าน้อยอยากจะติดตามคุณชาย รินน้ำชาอุ่นเตียงให้คุณชาย เซียวหยางตาเคลื่อนไหวเล็กน้อย รู้สึกประหลาดใจกับการเปิดเผยของซูชิงเหยา เป้าหมายละซูชิงเหยาไม่ได้รีบตอบ กลับใช้ดวงตาที่สวยงามมองเซียวหยาง จากนั้นก็ถามว่าคุณชายมาจากโลกเบื้องบนใช่หรือไม่ ใช่หรือไม่เกี่ยวข้องกับคำถามของข้าหรือไม่ เซียวหยางพูดอย่างเรียบเฉย ซูชิงเหยายิ้มเล็กน้อย หากคุณชายมาจากโลกเบื้องบน เป้าหมายของชิงเหยาก็คือติดตามคุณชายตลอดไป หากไม่ใช่ ชิงเหยายินดีจะแบ่งปันจักรวรรดิกลางที่หนึ่งกับคุณชาย เมื่อได้ยินคำพูดนี้ เซียวหยางก็เข้าใจเป้าหมายของซูชิงเหยาแล้ว เขามาจากโลกเบื้องบน สุดท้ายก็ต้องกลับไปโลกเบื้องบน ซูชิงเหยาต้องการติดตามตลอดไป ความหมายในคำพูดคือ ข้าซูชิงเหยาสามารถติดตามท่านเซียวหยาง แต่ท่านก็ต้องพาข้าไปโลกเบื้องบนด้วย นี่เป็นผู้หญิงที่มีความทะเยอทะยาน เซียวหยางสีหน้ายังคงเรียบเฉยอยากจะติดตามข้า ไม่ใช่แค่พูดสองสามคำ ก็มีคุณสมบัติบอกคุณค่าของท่านมา ซูชิงเหยารู้สึกประหลาดใจเล็กน้อย เซียวหยางไม่ตกลงทันที ต้องรู้ว่าแม้ว่านางจะสวมผ้าคลุมหน้า แต่ออร่าที่สูงส่งและสง่างาม รูปร่างที่โดดเด่นเหนือหญิงสาวในโลก บวกกับดวงตาที่เหมือนมีน้ำตาคลอ ก็สามารถทำให้ชายครึ่งโลกหลงไหลได้ สาวงามเช่นนี้ยอมเป็นสาวใช้ของท่าน ยังต้องพิจารณาอีกหรือ นี่เป็นสิ่งที่ซูชิงเหยาไม่คาดคิด ในใจก็รู้สึกไม่ยอม จึงถอดผ้าคลุมหน้าออก เผยให้เห็นใบหน้าที่งดงามจนน่าตกใจ คุณชายพอไหม เซียวหยางมองซูชิงเหยา เผยใบหน้าที่สามารถทำให้โลกต้องตะลึง รูปโฉมของซูชิงเหยา ในบรรดาสาวงามทั้งหมดที่เขาเคยเห็น ก็ติดอันดับท็อปสิบได้ ซูชิงเหยาหากอยู่ในทวีปัทมิละ ข้างหลังต้องมีอัจฉริยะติดตามนับไม่ถ้วน แต่นี่ก็ยังไม่พอ เซียวหยางส่ายหัว ในใจสงบนิ่งเหมือนน้ำ ไม่ได้เกิดคลื่นใดๆไม่พอ อยากจะติดตามข้าแค่หน้าตาไม่พอ ท่านเป็นขันทีหรือ เมื่อเห็นว่าในสายตาของเซียวหยางไม่ได้เกิดคลื่นใดๆซูชิงเหยาอดไม่ได้ที่จะพูดคำนี้ออกมา สิ้นเสียง ซูชิงเหยาก็ตื่นขึ้นมา รีบปิดปาก ในดวงตามีแววตื่นตระหนก พระเจ้าข้าพูดอะไรไป เซียวหยางหน้าดำ แต่เขามีมารยาทดี ไม่ได้โกรธพูดอย่างสงบว่าถ้าไม่มีอะไรแล้ว ท่านไปได้แล้ว อย่ารบกวนข้าเดินเล่น เซียวหยางก้าวเท้าเดินต่อไป เดินผ่านซูชิงเหยา และไม่สนใจซูชิงเหยา โจชิงเหยาในใจสับสนเล็กน้อย ครั้งแรกที่สงสัยในเสน่ห์ของตัวเอง ขณะเดียวกันก็สงสัยในภาพของโลกเบื้องบน ในใจคิดว่า หรือว่าบนโลกเบื้องบนมีผู้หญิงเหมือนข้าเต็มไปหมด มิฉะนั้น ในโลกนี้จะมีผู้ชายที่เผชิญหน้ากับข้า สงบนิ่งขนาดนี้ได้อย่างไร แม้แต่ขันทีก็เป็นไปไม่ได้ ในวังไม่ใช่ว่าไม่มีขันที แต่เมื่อขันทีเหล่านั้นเห็นนาง ก็ไม่สามารถสงบนิ่งเหมือนเซียวหยางได้ เมื่อเห็นเซียวหยางเดินไปไกลขึ้นเรื่อยๆ ซูชิงเหยาราวกับตัดสินใจครั้งใหญ่ พูดว่าข้าสามารถมอบจักรวรรดิกลางที่หนึ่งให้ท่านได้ แต่เซียวหยางไม่ได้หยุดเดิน จักรวรรดิกลางที่หนึ่ง ข้าสามารถทำลายได้ในพริบตา คุณค่าไม่พอ ยิงก็ไม่พอ ซูชิงเหยาหน้าซีด จักรวรรดิกลางที่หนึ่งเป็นความภาคภูมิใจที่ใหญ่ที่สุดของนาง อาศัยรูปโฉมไม่ได้ อาศัยจักรวรรดิกลางที่หนึ่งก็ไม่ได้ ซูชิงเหยาหมดหนทาง ทำได้เพียงมองเซียวหยางเดินไป ไกลขึ้นเรื่อยๆในขณะที่ซูชิงเหยากำลังจะสิ้นหวัง เซียวหยางก็หยุดทันที ซูชิงเหยาดวงตาเป็นประกายเขาเสียใจแล้ว เซียวหยางค่อยๆหันกลับมา ไม่รู้ว่าคิดอะไร หลังจากเงียบไปครู่หนึ่งก็พูดว่าท่านอยากจะติดตามข้า ก็ไม่ใช่ว่าจะไม่ได้ แต่ต้องดูคุณค่าของท่าน ข้าให้ท่านช่วงทดลองงาน ในช่วงที่ข้ายังอยู่ในทวีปเทียนเซียว หากท่านสามารถทำให้ข้าพอใจได้ ท่านก็สามารถอยู่ข้างกายข้าได้ แต่ก่อนหน้านั้น ท่านต้องไปทำเรื่องหนึ่ง ซูชิงเหยาเงี่ยหูฟัง เซียวหยางยิ้มมุมปากอย่างมีเลสไน ประกาศข่าวที่ท่านยอมเป็นนายของข้าไปทั่วทวีปเทียนเซียว และบอกคนภายนอกว่าเป็นข้าที่บังคับให้ท่านยอมเป็นนายของข้า อะไรซูชิงเหยาหน้าเปลี่ยนไป นางเป็นจักรพรรดินี จักรพรรดินีที่โลกรู้จัก หากประกาศข่าวนี้ไปทั่วทวีปเทียนเซียว ชื่อเสียงของนางก็จะหมดสิ้น ทำไมแม้แต่เรื่องนี้ก็ไม่ยอมหรือ เซียวหยางตะหรี่ลง ทันทีก็ส่ายหัว ดูเหมือนข้าจะประเมินความมุ่งมั่นของท่านสูงไป พูดจบเซียวหยางก็ไม่สนใจ เดินไปข้างหน้า แต่เดินไปได้ไม่นาน เสียงที่กัดฟันของซูชิงเหยา ก็ดังมาจากข้างหลังดี ข้าตกลง เซียวหยางฝีเท้าหยุดชะงัก จากนั้นก็ก้าวเท้าอีกครั้ง แต่ซูชิงเหยาเข้าใจแล้วว่า เซียวหยางยอมรับซูชิงเหยาแล้ว หลังจากร่างหายไป เซียวหยางก็หยุดนิ่งอยู่กับที่แล้วครุ่นคิด เขายอมรับซูชิงเหยาด้วยเหตุผลเดียว นางสวยมาก สวยจนโลกรู้จัก นั่นก็หมายความว่า ข้างหลังซูชิงเหยามีผู้ติดตามและผู้ชื่นชมนับไม่ถ้วน และในบรรดาผู้ติดตามและผู้ชื่นชมเหล่านี้ น่าจะมีบุตรแห่งโชคชะตาจำนวนไม่น้อย หากบุตรแห่งโชคชะตาเหล่านี้รู้ว่า เทพธิดาของพวกเขาถูกคนบังคับให้เป็นสาวใช้ พวกเขาจะมีปฏิกิริยาอย่างไร ถ้าหากเหล่าผู้ถูกกำหนดชะตาเหล่านี้รู้ ไม่ใช่สิ่งที่บุตรแห่งโชคชะตาชอบทำที่สุดหรือ เพราะ บุตรแห่งโชคชะตานอกจากชื่อบุตรแห่งโชคชะตาแล้ว ยังมีชื่อที่โลกรู้จักอีกชื่อหนึ่งคือม้าไม้ไผ่ อีกด้านหนึ่ง เซียวหยางสุดท้ายก็ต้องกลับไปทวีปทมิละ ทวีปทมินก็มีบุตรแห่งโชคชะตา สภาพแวดล้อมต่างกัน บุตรแห่งโชคชะตาของทวีปทมิละ ก็น่ากลัวและยากที่จะจัดการกว่าบุตรแห่งโชคชะตาบนทวีปเทียนเซียวมาก ยากที่จะติดตาม บทบาทของซูชิงเหยา ก็จะรู้ว่ามีความลับที่ซ่อนอยู่ไกลกว่าผู้ถูกกำหนดชะตาบนแผ่นดินเทียนเสียว ด้วยความงามของนาง เส้นทางของพวกเขายากที่จะคาดเดา แต่ก่อนที่จะตัดสินใจว่าจะรับซูชิงเหยาเป็นสาวใช้หรือไม่ ยังต้องทดสอบนาง หนึ่งในมาตรฐานการทดสอบ คือการดูว่าซูชิงเหยาสามารถดึงดูดบุตรแห่งโชคชะตาได้มากแค่ไหน ส่วนเรื่องที่ซูชิงเหยามีความทะเยอทะยาน